เตรียมเปิดโปงส่วยนายพลตำรวจพัวพันการพนันออนไลน์ ทนายตั้มเพื่อนรู้ใจโจ๊ก ขอร่วมแจมด้วย ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย จะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองที่สุด และมีตำรวจอีกหลายนาย โดยเฉพาะตัวเป้งๆ ระดับนายพล จะได้รับผลกระทบแบบสะเทือนถึงดวงดาว คำถามคือ ทุกคนคิดว่าผมควรแลกไหมครับ หรืออยู่เงียบๆดีกว่า ขอประเดิมด้วยภาพเงินส่วยใคร จ่ายให้ใคร อยากรู้กันไหมครับ และเป็นที่ทราบกันดีว่า ทนายตั้มหรือนายษิทรา คือบุคคลที่มีความสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเป็นอย่างมาก ถึงขนาดเรียกพี่เรียกน้องกันเลยทีเดียว จากกรณีเมื่อเวลา 16:17 น.วันที่ 24 มีนาคม ทนายษิทราเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่า ผมได้รับข้อมูลมาชุดหนึ่ง ที่เรียกว่าเร้าใจมากๆ ถ้าเปิดไปครอบครัวเดือดร้อนแน่ๆ แต่ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผย จะเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองที่สุด และมีตำรวจอีกหลายนาย โดยเฉพาะตัวเป้งๆ ระดับนายพล จะได้รับผลกระทบแบบสะเทือนถึงดวงดาว คำถามคือ ทุกคนคิดว่าผมควรแลกไหมครับ หรืออยู่เงียบๆดีกว่า ขอประเดิมด้วยภาพเงิน ส่วยใคร จ่ายให้ใคร อยากรู้กันไหมครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2567 ทนายตั้มก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยโพสต์ข้อความระบุว่า พรุ่งนี้ 26 มีนาคมเวลา 11 นาฬิกา ขอเชิญพี่ๆนักข่าวที่ษิทราลอเฟิร์มนะครับ ไปต่อให้สุดกับการเปิดโปงขบวนการส่วยตัวท็อปแบบม้วนเดียวจบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม มารอดูกัน ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อชาติ เป็นที่ทราบกันดีว่า ทนายตั้มหรือนายษิทรา คือบุคคลที่มีความสนิทสนมกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเป็นอย่างมาก ถึงขนาดเรียกพี่เรียกน้องกันเลยทีเดียว และเคยมีคลิปที่ถูกแชร์สนั่นโซเชียล เป็นภาพที่บิ๊กโจ๊กร้องเพลงคู่กับมินนี่ เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์คนดัง โดยมีทนายตั้มร่วมวงอยู่ด้วย จึงเป็นที่น่าสังเกตว่าการเตรียมตัวออกมาแฉครั้งนี้มีนัยยะอะไร จะเป็นประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่อย่างไร และล่าสุดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 67 ที่สถานีตำรวจนครบาลเตาปูน พันตำรวจเอกดุสิตพรหมศิลป์ผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเดินทางพบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลเตาปูน เพื่อให้ปากคำในฐานะพยานคดีเว็บพนันออนไลน์ ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บพนัน BNK Master ที่ก่อนหน้านี้มีการออกหมายจับตำรวจ 3 นายและพลเรือน 1 คน พร้อมออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผบ.ตร.
ที่มีหลักฐานว่าเข้าไปพัวพันกับคดีดังกล่าวด้วย สำหรับเว็บไซต์พนันออนไลน์ BNK Master ตำรวจสืบสวนพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับบัญชีม้าที่พันตำรวจโทคริสที่ถืออยู่ประมาณ 15 ล้านบาท โดยมีรายงานว่าพันตำรวจโทคริสจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.เตาปูนช่วงสายวันนี้ ต่อมาเวลาประมาณ 10:40 น.นายณัฐวิทย์ เนติจารุโรจน์ทนายความเดินทางมายื่นเอกสารทวงถามพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเนื่องจากตนและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีความเห็นร่วมกันว่าคดีพนันออนไลน์ที่ยังค้างอยู่สน.เตาปูนพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจที่จะทำคดีควรรวบรวมสำนวนส่งให้เป็นหน้าที่ปปช.ดำเนินคดีต่อเนื่องจากคดีที่เกี่ยวเนื่องกับเจ้าหน้าที่รัฐรวมถึงก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตร.ในฐานะพนักงานสอบสวนทั่วราชอาณาจักรได้นำคดีที่เกี่ยวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่เกี่ยวพันกับทุกคดีให้รวบรวมส่งปปช.แต่ที่ผ่านมาพบว่ายังคงมีการสื่อสารผ่านสังคมว่ามีการออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้รับทราบข้อกล่าวหาอยู่ ทั้งที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันว่าไม่เคยได้รับหมายเรียกมาก่อนซึ่งมองว่าการสื่อสารเรื่องออกหมายเรียกครั้งที่สองอาจเป็นเพราะต้องการให้เข้าเงื่อนไขการออกหมายจับวันนี้จึงเดินทางมาพูดคุยกับพลตำรวจเอกสุรเดช ฉัตรไทยผู้กำกับสน.เตาปูนเพื่อให้คณะพนักงานสอบสวนที่ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ยุติการสอบสวนและรวบรวมสำนวนส่งปปช.ตามที่ควรจะเป็นนายณัฐวิทย์ยังบอกอีกว่า นอกจากนั้นช่วงบ่ายวันนี้ตนจะเดินทางไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อยื่นฟ้องพนักงานสอบสวนทั้งชุดส่วนกรณีที่เมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาชุดสืบของสงขลาได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ในคดีเดียวกันโดยพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำผิดซึ่งเป็นความผิดเดียวกับสำนวนที่อยู่ในปปช.เป็นเส้นเงินเดียวกันพอแจ้งความแล้วพันตำรวจโทคริสปริยเกตก็ปรากฏตัวต่อพนักงานสอบสวนแต่ยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใดแต่เมื่อเป็นการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องรวบรวมสำนวนส่งไปยังปปช.ผู้ถูกกล่าวหาจะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อพิสูจน์ตัวเองเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงหมายเรียกครั้งที่2ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ที่ครบกำหนดให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันพรุ่งนี้ 26 มีนาคมนายณัฐวิทย์บอกว่าท่านเห็นหรอว่าเป็นหมายอะไรท่านเห็นหรือเปล่าผมก็ยังไม่เห็นบิ๊กโจ๊กก็ยังไม่ได้รับอะไรหมายอะไรแล้วจะไปทำไม ในเมื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็แจ้งมาว่ายังไม่ได้รับอะไรเลยคำว่าไม่ได้รับอะไรเลยก็แปลว่าเป็นเรื่องอะไร เมื่อถามต่อว่าเป็นการเล่นแง่ทางกฎหมายหรือไม่ นายณัฐวิทย์ตอบว่าไม่ได้เป็นการเล่นแง่ เพราะตามปวิอาญา การส่งหมายต้องส่งให้ตัวผู้ที่ถูกออกหมาย แต่ตอนนี้ยังไม่มีการได้รับหมาย สืบจากข่าวรายงาน